สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเดเมนูเด็ดนะคะ ดุกราทุกคนนะ ปลาดุกราเดี๋ยวบีบส้มหนาวใส่ก่อนนะ ไรลงกระบัด
อ๋อพี่
เอาบีบบีบเอง มันจับคนในงานคนนะ มันที่
นั่นเจ้าเก้า
บีบีเอง ชอบเปรี้ยวๆ ปลาดุกรา ไม่เค็มแรงนะแต่ว่าเฟิร์นลองชิมเนื้อมันแล้วอีได้ ลองชิมเนื้อมันเละแล้วนะมันไม่ไกลเค็มเท่าไร ผักดองทุกคนนะ ผักดองทุกคนนะย่าน้ำจีนแป๊บแบบนี้เลยเตี้ย น้ำชุบไข่ น้ำชุบไข่เผา
ปิง ปิง
เป้งอ่ะน้ำชุบไข่เป้งอ่ะแล้วก็ผักก็มีเนี่ยมีตัวมีต้อนะคะถึงแล้วก็ มีมะเขือ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานทุกคน ชิมผัดเปรี้ยวหวานกัน
ลองชาวข้าว น้ำจุบไก่
ผัดเปรี้ยวหวานนะ ไม่ได้ใส่สับปะรดเพราะเป็นคนไม่ชอบกิน มันลงเลยวะด้วยมั้ย ต้องให้ติดโอเป็ดนะ โอ้มามา คน เดี๋ยวลองเลยว่าร่อยไม่ร่อยนั่น แต่เทโรนี่มันไม่ไกลเค็มน่าจะฝืนกินไม่ได้ อ่ะ ร่อยไม่เค็ม คือมันไม่เค็มแรงนะเนี่ย ร่อยถูน้ำแล้วมันคล้ายๆรสชาติถูน้ำปลาถูน้ำ
ไม่ได้เล่า
ต้มพริกไปตัดมันทำไม
เป็นพิษเป็นไฟเว้ยนะวันนี้
ร่อย ลงเลยดิ อร่อยจริงนะเนี่ย กินในโต๊ะไอ้นั่นนะหอม กินติดโรเป็ดว้าวมันรสอ่ะ เอาจริงไหม ผักเสี้ยนดอก
ร่วมเลยเนี่ย
หมดก่อน สำนักนี่กันน้ำแมว เราชอบกินเปรี้ยวๆ มันอร่อยดิ มาทุกคนกินข้าว มากินกับปลาทูน้ำทุกคน เออ วันนี้อร่อยอย่างแรงทุกคน บอกเลยว่าสุดยอด
ปลาดุกรา
<laughs> ปลาดุกรา แต่ถ้ามองมันคือไอ้เป็นไอ้นั่นไง ปลาทูน้ำ อร่อย
ลงสั้น ลงสั้น
เหนื่อย
มาอ่ะ
อร่อย ปลาดุกรา ของเด็ดภาคใต้เลย
เมื่อก่อนแกว่าคุยก็ทำเป็นถิ่นข้าวท็อปของหมู่บ้าน
ตอนนี้ยังมีไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้อากาศเมื่อก่อน
ได้เลยวิธีทำอ่ะ ดูไหมนี่ลองกินกับมือ อร่อย มันไม่เค็มมากทุกคน อร่อยแต่ว่า อร่อยไหม รสเปรี้ยวอ่ะ
จริงๆ ต้องกินกับมือ ของกินกับมือไปเลยไป
น้ำซุปไข่ทุกคน น้ำซุปไข่ปิ้ง มันเราก็เรียกย่าง กินกับโรตอ คนเดิมมา ลองติดปิวไหม อ่ะ ไม่ร่อยทุกคนนะ กินกับโจร
อันหมู เออ อันหมู
น้ำชุบตะไคร้ ย่างมะม่วง กองจะโบย เรียกกองเลย
เออ จริงๆ แล้วมันต้องมีไอ้นู่น ไอ้เขาเรียกอะไร กะลามะพร้าว เออ
บล็อก บล็อก
เออ บล็อก บล็อกก็ไม่รู้จักอ่ะ ย่างเหมือนนั่นเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวย่ำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวย่ำไม่ได้ มันไปปลัดลุ่มไหม
บุกบอดยังไงอยู่อะ
จริงๆ มันต้องมีลูกโดดกัน จริงๆ มันต้องมีลูกโดดกัน เกมลูกโดดนะ
นี่น้องกวานใช่ไหมนี่นะ
มันเหมือนกัน เผ็ดอ่อนนะ
ก็อร่อยอ่ะ มันไม่เค็มเลย
เอ๊ะ ดัง
ต้องกับคนนะ
หนูว่าคนเนี่ย
ต้องมีคนจับกล้องอ่ะ ลมแรง ใส่กระเทียมกัน สุดยอด ลุมเลย โอเค ดีกว่า
ไม่เสียบไหมวะ
ไม่ได้จับเลยมั้ย นี่จะเสียบ เสียบไม่จัดแจ๋วเลย มาทุกคนกินข้าวกันค่ะ อร่อยทุกคนเนอะ ปลาโกงนะ หน้าตอกใหม่มั้ย
ยกก่อนนะ
ที่แม่ทำที่บ้านนู้นมันเป็นปลาทูน้ำเลย
ไม่ได้ นี่ก็ไม่เคยเจอมา
ไม่รู้
ปลาทูน้ำก็ปลาทูน้ำ
ส่งไม่น้อยไปเองนะ
ไม่ต้องร่ม ตามที่
ได้
ดีไหม
เมื่อก่อนไม่เย็นกินไม่ได้ เดี๋ยวนี้พอเริ่มย่างทะเลสาบ ยับน้ำเย็นก็ยับตีเสียวควัน ยำมาปลาทูน้ำเข้า
ปลาดุกลา
เออปลาดุกลาโอ้ปลาทูน้ำเบอร์
ไปเรียกปลาทูน้ำเลยนะกันนะ พี่ว่าน้องทำปลาทูเค็มกว่าน้องเออ
ปลาทูเลยอย่างนั้นนะ มันต้องใช้ปลาทูไอ้นู่นไอ้นั่นน่ะ
ดูเลย ดูเลย
ถูเลยนะเดี๋ยวว่าไม่ใช่ถูตากล้ม
กุมาร
เออ
ปลาลังนั้นอยู่คือละ
ถูลังถูกลมมาก ตัวมันกลมๆ เอ็มทุกคนนะ บักดอง นึกถึงน้ำกิน
กินพริกเทียมเนี่ย
หมดไปเป็นตัวตัวเลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube กันนะคะทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามา support ว่าเอกที่เข้ามาแชร์ให้เฟิร์นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ